สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การตามหาความจริงในบึงน้ำแห่งหนึ่ง วันนี้พี่นัทจะพาทุกคนไปตกปลา แต่มันจะไม่ใช่การตกปลาธรรมดา เพราะเขาเล่าว่าในบึงน้ำแห่งนี้มีคนเคยพบเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ เป็นตัวตนบางอย่างที่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใด แต่ชื่อเกมนี้มีชื่อว่า Our Lady of the Drowned Lake หญิงสาวที่จมอยู่ในบึง การตกปลาครั้งนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้ว ใส่หูฟังจับจ้องจอคอมให้ดี โดยเฉพาะเกมนี้มันเกี่ยวข้องกับน้ำ ใครที่กลัวน้ำแนะนำนะครับ ลองหานี่มาดื่มดู เฮ้ย Quantum ถ้าคุณกลัวน้ำจากบึงที่ลึกแสนน่ากลัว หรือกลัวน้ำทะเล หรือกลัวน้ำในแม่น้ำก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องกลัวน้ำนี้ เพราะนี่คือน้ำดื่มสำหรับเกมเมอร์เพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ Quantum ของดีมีประโยชน์ กินแล้วสบายใจ อร่อยถูกปาก ทานแล้วได้ประโยชน์ น้ำตาล 0% คุณผู้ชมครับ Quantum นี่คือเครื่องดื่มที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อให้เกมเมอร์เนี่ยมีโฟกัสมากขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้น เล่นเกมแล้วตื่นตัวนะจ๊ะ ตอบสนองได้ดีจริงๆนะ พี่เล่นมาแล้วพี่ก็กิน คือมันแบบรสชาติมันหวานๆเปรี้ยวๆเหมือนกับน้ำวิตามินในเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าปกติมักจะดื่มพวกชานมหวานเนี่ยนะ แล้วก็อาจจะให้น้ำตาลเยอะทำให้เราแบบอ้วน <laughs> พูดตรงๆ ก็ลองหันมาดูตัวนี้ Quantum เนี่ยน้ำตาล 0% มีสารให้ความหวานก็จริง แต่ถ้าดื่มในปริมาณที่พอดี รับรองไม่อ้วนแน่นอน เช้าแก้วเย็นแก้ว ตอนเล่นเกมตอนดูทีวีตอนทำงานอะไรก็ว่าไป วิธีการชงง่ายมากๆเลยนะครับ คนกลัวน้ำไม่ต้องกลัว Quantum นี่เปิดกระปุกออกมาข้างในเนี่ยเป็นผง แล้วเขามีช้อนมาให้ เพราะฉะนั้นคุณเอาช้อนของคุณเนี่ยตักครับขึ้นมา1ช้อนตวงแบบนี้ช้อนตวงแค่นี้นะเล็กๆ1กระปุกนี่ชงได้40แก้ว ใส่เข้าไปในแก้ว Quantum สุดเท่นี่คือแก้ว shaker ที่คุณสามารถสั่งซื้อต่างหากได้ด้วยนะ shaker คือแบบเคยเห็นค็อกเทลตามร้านเหล้าป่ะ นี่เลยฮะเขย่าใส่น้ำแข็งใส่โซดาว่าไป ผสมได้หลายแบบนะครับ ผสมน้ำเปล่าก็ได้ผสมโซดาก็ได้ ด้วยความที่รสชาติมันเหมือนค็อกเทลเนี่ยถ้าผสมโซดาก็จะซ่าๆหวานๆเปรี้ยวๆกินแล้วสดชื่นอย่างแน่นอนพี่นัทผสมน้ำเปล่าเพราะว่าไม่ได้ซื้อโซดาไว้ใส่น้ำเข้าไป1แก้ว หลังจากนั้นแล้ว ถ้าคุณมีแก้ว shaker แบบผม วิธีการก็จะสนุกหน่อยก็คือปิดฝามันข้างบนมีหัวจุกนี่เหมือนค็อกเทลบาร์เทนเดอร์เลย จากนั้นก็ เขย่าครับผม โอ๊ยฉันไม่กลัวน้ำเขย่าให้ได้ที่ปุ๊บออกมาเป็นน้ำสีฟ้าฟ้าค็อกเทลเหมือนแบบว่ากามิกาเซ่ นี่มีฟองซ่าๆนิดๆ ตื่นตัวตอบสนองไม่อ้วน กินในปริมาณที่พอดีรับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนจ้าใช้สารสกัดจากธรรมชาติทั้งชาเขียวแปะก๊วย ว้าว กิน สนใจสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างนี้ บอกไปว่าพี่นัทปิ่นโตแนะนำมาจากราคาเต็ม 790 เหลือ 690 บาทเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นคำนวณดูพี่นัทบอกโหพี่นัทแพงมากเลยอะ690 ไม่มีปัญญากินหรอกคิดแบบนี้ 690 หาร 40 ได้ 40 ชงถูกไหมตกชงละ 17-18 บาท ราคาพอๆกับน้ำดื่มในเซเว่นเลย เพราะฉะนั้นลองหันมาเหลียวมอง Quantum สักนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ไปสั่งซื้อแล้วบอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที 100 บาท เอ้าพร้อมแล้วไม่ต้องกลัวน้ำเราดื่ม Quantum เข้าไปเราไม่ต้องกลัวแล้วน้ำอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะเรามีน้ำที่มีประโยชน์ต่อเกมเมอร์อยู่ตรงนี้เอาไปเลย ตื่นตัว เราไปตกปลากัน เราเป็นนักข่าวนะครับ นักข่าวชื่อเบนโตะสำหรับรายการของเราสัปดาห์นี้นะครับ Zero Reporter เนี่ยจะเป็นการออกทริปตกปลาครับ ผมเนี่ยโหรอคอยวันนี้มานานมาก ไกด์เนี่ยได้บอกกับผมไว้ว่าเราจะไปตกปลาใน Our Lady of the Drowned Lake เรื่องราวของ แม่น้ำที่เคยมีข่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะมาที่นี่ เชื่อเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะมาถ่ายทำกันเนี่ย มีเรือเคยอับปางอยู่เรือเนี่ยจมลงไปที่ใต้แม่น้ำไกด์ได้บอกกับผมว่าดูเหมือนพวกเขาแพ้พนัน คือต้องบอกว่าการตกปลาก็เหมือนกับการพนันมันมีความเสี่ยง พวกเขาก็เหมือนเอาชีวิตมาเสี่ยงอยู่ในบึงน้ำนี้เช่นกัน ซึ่งพอผมได้ยินเรื่องเล่านี้ผมก็โยงไปถึงเรื่องราวที่ชาวบ้านแถวๆนี้เขาเล่าต่อกันมา ผมจำได้ว่ามันถูกเรียกว่าเรื่อง water caboclo นะครับหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง water caboclo คืออะไร แต่อย่างว่าแหละ ผมไม่ได้ขับรถมาที่นี่เพื่อมาคว้าน้ำเหลว ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณผิดหวังอย่างแน่นอนครับทุกคน ผมจะไปตกปลาด้วยตัวของผมเอง เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีครับในรายการของเราวันนี้ออกอากาศช่อง 8 วันนี้เราจะมีแค่ตัวผม กล้อง1ตัวแล้วก็ เบ็ดตกปลา เอาล่ะ เสียงกระซิบในหูของคุณ กด WSD เพื่อแล่นเรือกด Space เพื่อตรวจสอบจุดแดงๆ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจประมาณนี้ อย่าให้เสียงมันดังขึ้นมาในหูของเรา เพราะว่าเสียงนั่นมันจะดึงเอาอันตรายเข้าตัวเรา ขอให้ตกปลาอย่างสนุกสนานละกัน เสียงอะไรวะ Whisper in your ear คือมันจะมีเสียงกระซิบเข้ามาในหูเหรอ นี่เหรอ ไอ้นี่คือถ้าเลี้ยวออกก็คือเสียงหาย ลองโยนลงไปในจุดแดงตรงนี้ดูครับ เหมือนมีบางอย่าง กินเบ็ดแล้วอะ คืออย่างนี้รู้แล้ว มันต้องเลือก ถ้าเลือกแล้วปริมาณเสียงจะเพิ่มขึ้นมา ถ้าเต็ม100จะเกิดอันตรายกับเรา มี 4 อย่างให้เราเลือก แบบแรกก็คือดึงเบ็ด reel in นะครับ ก็คือดึงเข้ามา เพิ่มเสียงขึ้นมา 10% observe คือเราสังเกตการ แล้วก็ reel in แบบ forcefully คือดึงเข้ามาอย่างรุนแรง อันนี้เพิ่ม 25% หรือปล่อยไป ผมว่าเราลอง observe ครับ ลองจับตาดูก่อน ว่ามันคืออะไรฮะ มันไม่ใหญ่มากนะ ถ้ามันไม่ใหญ่ก็ปล่อยไปดิ คือเราตามหาบางอย่างที่ น่าจะต้องมีขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับ ฉันไม่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องดึงมันเข้ามาไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม รายการเรามันเป็นรายการแบบตื่นเต้น เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องรีบถึงไคลแม็กซ์ตัวแรกเราปล่อยไปก่อน เราล่องเรือหาจุดแดงอีกครับ โยนเบ็ดลงไป มีบางอย่างกัดแล้ว มีบางอย่างกินเบ็ดแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ดึงได้ครับเพิ่มเสียง 10% อันนี้เพิ่ม 25% Let go คือ0ผมลองดึงหน่อย ลองดึงธรรมดาเฮ้ยไม่เล็กนะ มาเร็วเจ้าปลา ดึงเข้ามาอีกครับ แกไม่มีทางหนีได้แล้วนะ มีโอกาส 25% นะพวกนี้คือไม่ใช่ว่าเพิ่มแบบทันทีมีโอกาส 25% ที่จะเพิ่ม แปลว่าเนี่ยน้อยยังศูนย์อยู่เรา1 ใน 4ครับเอาอีก ดึงขึ้นมา ได้ปลาจริงๆด้วยว่ะ นี่มันปลาทีลาเพียนี่นะ ความยาวประมาณ13เซนติเมตรถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ปลาที่ดีเท่าไหร่ปลาตัวนี้อาจจะไปอยู่บนแซนด์วิชของคนในท้องที่นี้ก็ได้ปกติแล้วเราจะปล่อยมันกลับลงแม่น้ำแต่ฉันจะเก็บมันไว้แล้วกัน ตัวเล็กก็เสือกเก็บอีกมึงนี่เป็นคนชั่วปกติปลาเล็กต้องปล่อยคืนแม่น้ำให้มันไปโตก่อน เราลองมาโยนตรงจุดแดงๆนี่ดูครับ มีบางอย่างกินเบ็ดแล้ว ลองจับตาดูซะหน่อยครับ รูปร่างมันแปลกๆฉันบอกไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรคือดูแล้วไม่เหมือนปลางั้นเราลองดึงเข้ามาครับ 10% 10% นี้ก็ยังไม่เพิ่มครับ อีกนิดนึงได้ไหมเนี่ย ถ้าดึงเข้ามาอีกมีโอกาส 20% แล้วนะ ลองดูครับ แม่งเพิ่มแล้วไอ้เหี้ย นี่แม่งเหมือนขาปะวะ เหมือนชิ้นส่วนอะไรสักอย่างปะวะ คือถ้าดึงขึ้นมาเนี่ยโอกาส 30% นะครับ ต้องดึงครับต้องอยากรู้ครับว่าคืออะไร โอเคไม่ขึ้น อะไรอ่ะเหี้ยขาจริงด้วย ผมไม่ใช่ขารองเท้าเน่าๆไม่มีอะไรนอกจากขยะรองเท้าครับรองเท้า น่าจะเป็นรองเท้าของคนที่แบบว่ามาล่องเรือแล้วแบบทำหล่นลงไปอะไรอย่างเงี้ย ตกใจหมดเลยเฮียกูนึกว่าเจอขาคนนี่ก็มีจุดแดงๆอีกครับ เกมมัน คอนเซปต์มันดีอยู่นะตื่นเต้นดี มีบางอย่างกินเหยื่อแล้วครับ อะไรวะเนี่ยขอมองดูหน่อย อะไรอ่ะ กลมๆสร้อย อะไรวะคืออะไรวะ ขยะปะวะ คือดูแล้ว รู้สึกได้ว่า น่าจะเป็นขยะ แต่ ลองหน่อยดึงเข้ามาครับ เปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่ เกือกม้าปะเนี่ย มันเข้ามาใกล้แล้ว เหมือนเกือกม้าเลยทุกคน ดึงเข้ามาครับ พี่นัทเชื่อในเปอร์เซ็นต์ มันคือเกือกม้าเนาะ เกือกม้าเลยอ่ะ ปล่อยแล้วกัน ปล่อยคืนไปครับ ไม่เอาฮะ เราจะตกเกือกม้าขึ้นมาทำไมวะ เราลองล่องเรือไปไกลๆหน่อย มืดตื้อเลยมึง อะไรวะเนี่ย ขับชนต้นไม้ซะงั้น นั่นอะไรอ่ะ บึง เอ๊ะตรงนี้มีครับ มี อะไรไม่รู้อะ ตรงนี้มีแบบเป็นเหมือนสาหร่ายต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น น่าจะมีบางอย่างมาติดอยู่ที่นี่นะครับ ถ้ามันจะเป็นอะไรสักชิ้นหนึ่งอะนะ ลักษณะแบบกลมๆ มันอะไรอ่ะ มันพันกันเป็นก้อนๆเหมือนเส้นผมเลย หัวเหรอ หัวคนเหรอ ดึงเข้ามาครับ เฮีย คือตอนที่กดดูอ่ะมันบอกว่าเหมือนผม เหมือนมีผมพันอยู่ ดึงเข้ามาอีกครับ ไอ้เหี้ยเสียงเพิ่มแล้ว อะไรวะเนี่ย เกือบได้แล้ว 40% เลยเหรอ หัวเหรอ อ่ะ ไม่เพิ่มไว้โชคดี อะไรครับ บ้าเอ้ย โทบาโก้ โทบาโก้ก็คือเหมือนแบบ ไอ้ที่เขาเอาไว้พันไว้ดูดอะเอาไว้มวนบุหรี่กันอย่างเงี้ยแหละ คนท้องที่แถวนี้ก็น่าจะดูดกัน ดูดปุ้นอะมึงหลอกกูอะมึงนึกบอกว่าเหมือนผม กูนึกว่าหัวคนนี่ห่า พรุ่งนี้กูไม่ดึงขึ้นมาหรอก แม่งเอ้ย ยังครับ ยังไม่จบฮะ อะไรวะเนี่ย แล้วคือตอนนี้เปอร์เซ็นต์แม่งเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ต่อให้เราปล่อยไปก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนกัน observe ก่อน โอ้โห เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้ นี่มันอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเปอร์เซ็นต์มึง50เลยเนี่ย แค่ดูเฉยๆยังไม่รู้เลยครับปล่อยเลยฮะ ไม่เอาแล้วไม่รู้คืออะไร เพราะว่าตอนนี้เราเสี่ยงมากไม่ได้ครับเสียงเราขึ้นมา40แล้ว ลองขับไปดูไกลกว่าเดิมหน่อย ออกไปทางทิศตะวันตกครับ ทำไมมันโล่งจังเลย นี่กูออกทะเลแล้วปะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีซากเรือ มีเรื่องแน่ ผมเห็นซากเรืออยู่ครับ อะไรวะนั่นน่ะ ต้องดึงเข้ามาแล้วครับ โอ้โหเสียง80เชีย ขวดอะ ขวดแน่ๆ ปล่อยเลยขวด มันคือขวด ไม่นะนี่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดึงขึ้นมาก็คือขวดเหล้าอ่ะแต่มันมีซากเรือนะดูดิ เห็นป่ะ เรามาถึงบึงน้ำอีกแล้วครับ กูว่ากูแตกก่อนนะเจออะไรแน่เลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ทุกคนครับดูเหมือนว่าตรงนี้จะใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างผิดปกติแล้วอ่ะ เฮ้ย แกแพ้พนันแล้วไอ้หนุ่ม มึงต้องจ่ายหนี้มา มีมือโผล่มาจากน้ำครับ มันบอกว่าเราแพ้พนันแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เราเสนอได้3อย่าง เอาปลาให้มันเอารองเท้าให้มันที่เราตกขึ้นมาหรือเอาโทบาโก้ให้มันก็คือบุหรี่เฮ้ยกูต้องเอาอะไรให้มึงวะเนี่ยเอาปลาให้มึงอะ เอาปลาไป พอไหมเอ้า เราส่งปลาให้มันไปอ่ะ เกือกม้าเนี่ยไม่ได้ตกขึ้นมา นี่มีรูปปั้นอะไรด้วยวะเนี่ย มีด เนี่ยอะไรเนี่ย หมดรายการ Zero Reporter รายการต่อไป Teleforum เดี๋ยวนะ นั่นคือวัตถุทั้งหมดที่อยู่ในน้ำถูกไหม ซึ่ง เกือกม้านี่ชัดเจนเลย ดีแล้วที่ไม่หยิบขึ้นมา แต่มันมีอะไรแปลกๆ มันมีรูปปั้นอะไร นี่คือผมแตกใช่ไหม ทำไมเกมอินดี้มึงชอบทิ้งกูไว้ในความมืดแบบนี้วะ ไม่บอกอะไรกูหน่อยเหรอเนี่ย จบอย่างนี้เลยครับ ทิ้งไว้แค่ความสงสัยใครรู้ให้เรา โอ้ เฮ้ยแต่คือผมอะส่วนตัวผมชอบคอนเซปต์เกมนะ คือมันลุ้นๆดีนะ แล้วมันก็แบบว่าถ้ามันมีเรื่องราวมากกว่านี้ หรือแบบมีความบิวอัพอารมณ์ให้เรามากกว่านี้ คือมันเป็นเกมที่ดีมาก ซึ่งคือได้ไปอ่านฟอรัมของผู้สร้างนั่นแหละ ก็มีคนมาคอมเมนต์ชมเยอะมากเลย จริงๆ ถ้าเกมนี้ออกมาเป็นเกมเต็มๆ แล้วแบบทำดีๆ มี challenge เยอะๆ มีแบบเรื่องน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆซ่อนอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะดีมากๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้าง คิดเหมือนผมหรือเปล่า กลัวไหม กลัวน้ำไหม กลัวน้ำนี้ได้แต่อย่ากลัวน้ำ Quantum นะจ๊ะ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันด้วย วันนี้ก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Our Lady of the Drowned Lake นะ เดี๋ยวจะหาเกมที่มันแบบกระตุกจิตมาเล่นให้ดูอีกแล้วกัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ